ครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมสวัสดีนะครับทุกคนนะครับ อ่าตัวที่เขาเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นตัว Revo นะครับสี่ประตูตัว Mid Prerunner ยกสูงนะครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน สีที่เขาเห็นเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสี silver นะครับ เดี๋ยวภาพพี่น้องไว้เบิ่งนะครับ ลักษณะตัวรถจะเป็นอย่างนี้นะ Revo ยกสูงนะครับ อ่าส่วนข้างหน้านะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับ อ่า แล้วก็จะได้โปรเจคเตอร์นะครับโครเมียม ส่วนตรงกลางจะเป็นนะครับ เห็นไหมครับ สีดำครับพี่น้องครับผม ส่วนข้างหน้านะครับ มีสัญลักษณ์ Toyota แล้วก็ อ่า จมูกเนาะหรือว่าเขาเอ่นว่า คิ้วขอบเนี่ยครับ ก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ สวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว สองพันยี่สิบเอ็ด พี่น้อง เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ โปรเจคเตอร์นะครับ ลายขอบล้อก็จะเป็น two-tone ลายนี้นะครับ สวยงามครับ แต่ผู้ใดกำลังมองหารถสี่ประตูยกสูงนะครับตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างเลยครับพี่น้องครับผม อ่ากระจกมองข้างเขาก็จะมี อ่าเห็นไหมครับเป็นโครเมียม เราก็จะมี แอล อี ดี ตรงนี้นะครับไฟ ข้างๆนะครับ ฝาเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมนะครับ อ่า ดูโซนข้างหลังครับสัญลักษณ์ Prerunner พี่น้องครับ ส่วน กันชนท้ายนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับทั้งหมดสี่จุด เพื่อพี่น้องครับ มี นี่เลยครับ กล้องถอยจอดกล้องถอยจอดครับเห็นไหมครับ อ่า กล้องถอยจอดให้น้ำ ใส่ได้ครับผม เดี๋ยวถอยนิดนึงนะครับพื้นที่อาจจะแคบนะครับพี่น้อง อาจจะเห็นบ่หมดนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวดูโซนด้านในครับ เขาออกแบบเป็นยังไง สวยงาม นะครับดูจากด้านข้างก่อนนะครับ อ่าเราจะได้เบาะหนังครับพี่น้อง ได้เบาะหนังนะครับ ช่องแอร์ยังไม่มีนะครับตรงนี้ ส่วนมากแล้วก็จะมีช่องแอร์แถมให้มานะครับแต่ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ ใช้งาน วางแก้วนะครับวางแขนได้ตรงนี้ ครับไปเบื้องส้นข้างหน้ามาที่นี่ อ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปรับสูงต่ำพี่น้อง ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าไฟฟ้านะครับสูงต่ำเบาะเลื่อนเลื่อนได้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ไปดูตรงนี้ครับพวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน นะครับ เกี่ยวกับปลุก Eco Mode Power Mode นะครับหน้าจอสัมผัสแปดนิ้วนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยครับ นะครับ ทัชสกรีนนะครับจอ อยู่รอบข้างครับผมการตกแต่งเขาใช้ได้นะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใด กำลังมองหานะครับตัวยกสูงตัวนี้ ราคาก็อยู่ที่ประมาณค่าตัวที่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เห็นไหมครับ อ่าดูเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งครับ ด้านข้างของเขา ด้านหน้า เห็นไหมครับ สีบรอนซ์เงินครับพี่น้อง silver นะครับ สวยงามครับล้อก็สวยนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีเลยนะครับตัวนี้นะครับ พี่น้องไปลอง นะครับเป็นแนวทางหาข้อมูลเบิ้งนะครับ ตัวนี้ก็ มีแถมตัดหมอกให้ด้วยนะลืมสังเกตนะครับ รุ่นก่อนยังไม่มีนะครับพี่น้อง นะครับ ก็จะได้ตัดหมอกแคบ และโปรเจคเตอร์ด้วย ไปเป็นแนวทางนะครับพี่น้อง แต่กำลังศึกษาหารถนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามให้ด้วยนะครับที่ช่องของเรานะครับขอบคุณครับ